ผมจะออกมาพูดเรื่อง เฮียโน้ตนะครับ โน้ตอุดมแต้พานิช ผมฟังแล้วทุกตอน เฮียพูดถูกครับ พูดได้ตรงและมีสิทธิวิจารณ์ด้วย มีสิทธิวิจารณ์รัฐบาลได้ครับตามรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทย แล้วพูดได้ดีด้วยครับพูดให้คนขำตลก ไอ้พวกที่หิวแสงเท่านั้นน่ะ หรือสื่อบางช่องอ่ะที่ออกมา พูด ว่าเฮียโน้ตเสียดสี พูดให้ร้ายรัฐบาลเขาไม่ได้พูดให้ร้ายนะครับเขาพูดเรื่องจริงครับ พูดเรื่องตรงด้วย ผมเนี่ยคนหนึ่งอ่ะชอบเลย จากไม่ใช่ เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เป็น เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับวิจารณ์ได้ถูกต้องวิจารณ์ได้ตรงมาก พวกสื่อบางช่องเนี่ยผมพูดเลยดีกว่าพวกสื่อสลิมอ่ะ แม่งววิจารณ์อะไรก็วิจารณ์ได้คือ เรียกร้องอะไรก็เรียกร้องกันไปเถอะ แต่โน้ตอุดมมาพูดถูกครับพูดตรงแล้วพูดได้ดีด้วย ทุกตอน ผมฟังมาแล้ว อย่ามาโนกันไป มันเป็นการสะท้อนของ เศรษฐกิจ แล้วความเป็นไปของประเทศไทยอ่ะมันมันเป็นจริงครับที่เขาพูดมาเนี่ย พูดได้สะท้อนได้ดีมากครับ ว่าปัจจุบันตอนนี้ประเทศไทยมันเป็นยังไง ประเทศไทยมันแย่หมดแล้วแล้วก็พูด พูดให้คนตลกด้วยขำด้วย ฮาด้วยมันยากนะ มันไม่ใช่ง่ายนะครับพูดแบบเนี้ย ฝากไว้คิดนะครับสำหรับ เอฟ ซี โน้ตอุดมผมเป็นหนึ่งในนั้นครับเฮียพูดได้ดีมากครับ